ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมี แด่ญาติโยมผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย ในวันนี้ จะได้อธิบาย หัวข้อธรรม ที่ว่า พละห้า <coughs> หมายความว่า องค์ธรรมแห่งความตรัสรู้ เพราะเป็นกำลัง ที่จะ บรรลุถึงธรรม อันที่หนึ่งก็คือศรัทธา ในการที่เรามาศึกษาปฏิบัติ จะต้องมีศรัทธาเป็นเบื้องต้น ศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใส ในคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ ข้อที่สอง วิริยะ ต้องมีความเพียร มีความภาคเพียรในการปฏิบัติ ในการฟัง ในการพิจารณาไตร่ตรอง ข้อที่สาม มี มีสติ มีสติระลึกรู้ ถึงสิ่งที่ ปัจจุบันที่เรา ศึกษาอยู่ ทุกขณะ จดจ่ออยู่ในการ ศึกษา มีสติ แล้วก็มีสมาธิ ตั้งมั่น ข้อที่สี่นี่คือสมาธิสมาธิคือความตั้งใจมั่น ไม่วอกแวก ไป ท่องเที่ยวคิดไปในเรื่องราวต่างๆมีสติจดจ่ออยู่ในการฟัง ในการ พิจารณาในการปฏิบัติ และข้อห้า คือปัญญา ปัญญาที่จะเกิดจากการปฏิบัติ เพื่อรู้ความจริง ในสัจธรรม รู้ความจริงในขันธ์ห้าในตัวเรานี้ เพื่อนำไปสู่ความถอดถอน ความยึดมั่นถือมั่น ในกายนี้ในจิตนี้ จึงบรรลุถึงธรรมที่แท้จริง <coughs> เพราะนั้นทั้งห้า ห้าประการนี้จึงเป็นกำลัง ที่เราจะ บรรลุถึงธรรม ในเบื้องต้นนั้น เพื่ออะไรเพื่อจะได้ตัดความลังเลสงสัย <coughs> ในครูบาอาจารย์ ในธรรมะ ต่างๆ เมื่อเราเชื่อมั่น ต่อ ครูบาอาจารย์องค์ไหนแล้วก็ ตั้งใจ มีศรัทธา ที่จะประพฤติปฏิบัติตาม เปิดใจกว้าง ยอมรับฟัง นะ แล้วก็เหมือนกับ <coughs> เหมือนกับกะลาที่หงายเพื่อรองน้ำฝนที่ตกลงมา หรือเหมือนกับ แก้ว ที่ว่างเปล่า ไม่เป็นแก้วที่มีน้ำน้ำชาล้นถ้วย นะ คือยอมรับความความ คำสั่งสอนแล้วก็นำไป ศึกษาปฏิบัติ <coughs> ไม่ลงไม่ต้องลังเลสงสัย ว่า อันนี้จะ ประพฤติปฏิบัติแล้วจะรู้ผลจริงไหม ใช้เวลาเท่าไหร่ หรือจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง สิ่งเหล่านี้ อย่าเพิ่งไปคิด เขี่ยทิ้งไปเลยสิ่งเหล่านี้มันเป็น อารมณ์ที่มาขวาง การปฏิบัติในใจของเรานี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเรา มีศรัทธาเชื่อมั่นแล้วก็ให้ตั้งใจ ทำไป ไม่ต้องไปคิดว่ามันจะผิดจะถูก ขอให้ลงมือทำซะก่อน เพราะของจริงย่อมปรากฏ แต่ของปลอมคอยหลอกหลอน ขัดขวาง ก็คือความคิดของเรานั่นแหละ นะ เพราะนั้นการปฏิบัตินี้ ต้องเชื่อมั่น ในธรรมะของพระพุทธเจ้า เราฟังคำสั่งสอน แล้วนำมาปฏิบัติไม่ใช่ติดในครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ ไม่ใช่ติดบุคคล บุคคลก็เป็นเพียงสมมุติ แต่เป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ บุคคลใดก็แล้วแต่จะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนแก่ ถ้าหากว่าการแสดงธรรม ที่ออกมาจิตจากจิตนั้น มีความจริงอยู่ แม้ความรู้นั้นจะเกินฐานะของ ความเป็นเด็ก หรือความเป็นผู้ใหญ่ ฐานะอะไรก็แล้วแต่ เราก็เปิดใจรับฟัง เพราะว่าธรรมะนี้มันเป็น อิสระ ไม่ได้ลิขสิทธิ์ ว่าจะต้องเป็นคนรุ่นนั้น ถึงจะบรรลุธรรมหรือคนเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือคนแก่ ไม่ใช่ว่าต้องระบุว่าเป็นบุคคลนั้นบุคคลนี้ แต่ให้ฟังเอาธรรมะอย่าได้เอาบุคคล นะ ถ้าเอาธรรมะจงละบุคคล เพราะบุคคลมันเป็นเรื่องของสมมุติโลก แต่ธรรมะนั้นเป็นของจริงที่ไม่ตาย เมื่อฟังแล้วก็ไปพิจารณาดู ด้วยสติด้วยปัญญาของเรา แล้วก็น้อมไปประพฤติปฏิบัติทดลองดู อย่าได้ลังเลสงสัย อันนี้แหละจะทำให้เรานั้น ก้าวข้ามความลังเลสงสัย มันคอยจะขัดขวาง ไม่ให้เรานั้นเจริญก้าวหน้าในทางปฏิบัติ ก็คือจิตของเรานั่นแหละ ความรู้สึก ในจิตของเรานั่นแหละ ที่มันยังไม่มั่นคง เหมือนไม้หลักปักกิเลน มันยังไม่เอาจริง จะต้องเตือนตัวเอง บอกถ้าเกิดความคิดอย่างนี้ขึ้นมา ต้อง สลัดทิ้งเลย บอกเองอย่าเพิ่งมายุ่งอย่าเพิ่งมา วุ่นวาย ไล่มันออกไป เรากำลังจะ ศึกษาปฏิบัตินี้ ให้มั่นคง เพราะจิตของเรานั้นมันยังไม่มั่นคงมันจะมีตัวหลอกอยู่ตลอดเวลา เหมือนผีหลอกนั่นแหละ แล้วเราก็เปิดใจรับฟัง เหมือนของคว่ำมาหงาย แล้วนำไปปฏิบัติลองทดลองดูพิสูจน์ดู นั่นแหละเธอจะรู้ตามความเป็นจริง ธรรมะนั้นมีไม่มาก แต่ทำไมเราเข้าถึงได้ยาก ก็เพราะใจเราไม่มั่นคง เราขาดพละห้าองค์ธรรมแห่งความตรัสรู้นี่เอง เพราะฉะนั้น เมื่อเราเข้าใจ ว่าพละห้านี้ พระพุทธเจ้าทรง แสดงไว้แล้วว่ามันเป็นองค์ธรรมที่เราจะสามารถเข้าถึงธรรมได้ ก็จะต้องเชื่อมั่น แม้ท่านครูบาอาจารย์ที่ท่านมาอธิบาย ในหลักธรรมต่างๆก็เปิดใจรับฟัง อย่าเพิ่งไป ลังเลสงสัย เราเอาธรรมะเนี่ย ถ้าฟังแล้วไปพฤติประพฤติปฏิบัติไป ถ้าใจมันเบามันเข้าใจ มันสงบได้ นั่นแหละจึงค่อยเชื่อ มันมีปัญญามันรู้เห็นความจริงด้วยตัวเอง นั่นแหละเราถึงจึงเชื่อมั่น เพราะธรรมะนั้นเป็นปัจจัตตัง รู้เฉพาะตน แต่ว่าเราต้องปฏิบัติ ไม่ใช่เอาคิดคิดเอาอย่างเดียว อย่างนั้นใช้ไม่ได้ ตัวคิดนี่มันจะหลอก เพราะในจิตของเรานี้มันกวัดแกว่ง มันมีสองตัวในจิตเรานี้ มันมีจิตจิตผู้รู้อันหนึ่งก็คือตัวสติสัมปชัญญะ อีกอันหนึ่งก็คือจิตวิญญาณ จิตวิญญาณนี้ที่มัน ถ้าเปรียบเทียบก็คืออารมณ์ อารมณ์ในจิตของเราที่มันแปรปรวนนั่นแหละ คอยคิดไปเรื่อยเปื่อย อยู่โลกของความคิด มันสั่งสมเป็นนิสัยมา แต่การที่เรามาศึกษาธรรมะ การมาเจริญสติ อันนี้มันมีกำลังอ่อน จึงต้องภาคเพียรพยายาม เพื่อต่อสู้ กับ อารมณ์ที่มีกำลังกล้าคือ จิตวิญญาณนั่นแหละ คอยจะ ชัก ชักชักใบให้เรือเสีย นะ เพราะนั้นการปฏิบัตินี้ มันจึงรัดสั้นเข้ามา เรียนรู้ที่กายที่จิตของเรานี้ ไม่ต้องไปเรียนรู้ภายนอก เพราะว่ากายนี้ มีอะไร ในขันธ์ห้าเรา มีความไม่เที่ยง มีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนตลอดเวลา เราดูรูปรูปกายของเรานี้ ตั้งแต่เกิดมาแล้วตั้งแต่นอนแบบเบาะ เปลี่ยนแปลงมา ในคนคนเดียวกัน ถ้าเรามองด้วยปัญญา เราจะเห็นว่า กายนี้มาจากอะไร เราระลึกดู มาจากครรภ์มารดา มาจากการสมสู่ของบิดามารดา แล้วก็เกิดเป็นก้อนเลือดขึ้นมา กว่าจะเกิดได้ก็แสนยากก็ต้องแข่งขันกัน ในในครรภ์ในมดลูกนั้น ผู้ที่ แข็งแรงกว่าเท่านั้นถึงจะออกมาได้ แล้วก็ออกมาได้คนเดียว เมื่อออกมาแล้ว ก็มาเจริญเติบโต เป็นทารก เราเห็นการเปลี่ยนแปลงมาตลอดเวลาถ้าเราเลิกรู้ แล้วก็เป็นสิ่งที่ มันเกิดมาจาก กามราคะ เพราะในตัวเรานี้เป็นผลงานของกามราคะของบิดากับมารดา เหตุนั้นเราทุกคน เมื่อมาประพฤติปฏิบัติแล้ว สิ่งที่ขวางใจของเราก็คือกามราคะ ที่เหนียวแน่น ต้องมีอุบายที่จะสอนตน ก่อนที่จะละกามราคะได้ ราคะ แล้วก็มีโทสะแล้วก็มีโมหะความหลง กิเลสสามตัวนี้ มันก็ครอบงำเรามา เพราะนั้นถ้าเรามีสติระลึกรู้ตั้งแต่ คลอดออกมาแล้ว บิดามารดาก็คอยเลี้ยงดู เติบโตมาด้วยอาหารคาวหวาน แล้วก็ พ่อแม่ก็ยากลำบากในการ เลี้ยงดูในการทำมาหากิน ในการส่งเสีย กว่าที่เราจะมีความรู้ จนกระทั่ง หาอยู่หากินเองได้ เพราะนั้นเราเกิดมาทำอะไร ในการเป็นมนุษย์ ผู้ที่ ได้สั่งสมบุญกุศลบารมีมา ส่วนมากก็จะ ออกบวช เพราะเห็น เห็นความทุกข์ เห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้น ไม่ได้ดังใจก็เป็นทุกข์ เย็นเกินไปก็เป็นทุกข์ร้อนเกินไปก็เป็นทุกข์ ในบทธรรมวัดเช้านั้น รูปนี้เปลี่ยนแปลงก็เป็นทุกข์ นั่งเฉยๆนั้นก็เป็นทุกข์ปวดเมื่อย นอนนานก็เป็นทุกข์ยืนนานก็เป็นทุกข์ ไม่กินข้าวก็เป็นทุกข์หิว ไม่ถ่ายก็เป็นทุกข์ ไม่กินน้ำก็เป็นทุกข์ กินข้าวก็ไปอิ่มแล้วก็จะเป็นทุกข์ก็ต้องไปถ่าย เราก็จะเห็นความทุกข์เมื่อเรา เรียนรู้ตัวเอง โดยการมีสติระลึก กลับเข้ามาเรียนรู้ในตัวเรานี้ในกายสังขารนี้ เห็นไหม เพราะกายนี้เป็นที่ตั้งของกองทุกข์ ถ้าไม่อาบน้ำ ก็เหม็น มีแต่สิ่งปฏิกูล อาหารที่รับประทานฉันเข้าไปมันก็เป็นสิ่งปฏิกูล เพราะถ้าอาหารนี้ เอามาตั้งทิ้งไว้ สองสามวันมันก็บูดเน่าแล้ว แล้วเมื่อเข้าไปในท้องที่เรารับประทานเข้าไปมันก็ไปบูดเน่าในท้องหากว่าเรา การย่อยมันไม่ทันก็ทำให้ท้องอืดท้องเสีย แม้รับประทานเข้าไปแล้วไม่นานไม่ช้าไม่นานมันก็ถ่ายออกไปอีก มันจะมีแต่เรื่องทุกข์ ไม่กินก็เป็นทุกข์ กินเข้าไปก็ต้องออกไม่ออกก็เป็นทุกข์ ทั้งน้ำทั้งอาหารทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็รับประทานมาตั้งแต่เด็กจนเป็นจนถึงปัจจุบันนี้ ไปถึงคนเฒ่าคนแก่ก็ยัง กินอาหารอยู่ เพราะถ้าเราไม่กินอาหารก็คือมันก็อยู่ไม่ได้แล้วร่างกายนี้มันก็ต้องตาย มันมีแต่เรื่องทุกข์มันมีแต่กองทุกข์ในกายสังขารนี้ นี่ถ้าเรามาศึกษากายใจของเราเราจะเห็นเลย อันนี้พูดถึงเรื่องของกายนะกายที่เป็นทุกข์กายที่มันเปลี่ยนแปลงแปรปรวนเนี่ยมัน มันไม่สามารถจะอยู่ในสภาพนิ่งๆเฉยๆได้ มันต้องเคลื่อนไหวไปมาตลอดเวลา นอกจากว่ากายนี้มัน ไม่หายใจแล้วนั่นแหละ ก็คือมันก็อยู่ไม่ได้แล้วมันก็จะต้องเน่าเปื่อยผุพังไป กายสภาพเป็นธรรมชาติไป สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เรียกว่าเรามาศึกษาธรรมะ แม้จิตของเราก็เหมือนกัน จิตของเราก็ ไม่ ไม่มันไม่อยู่กับ ไม่อยู่นิ่งเฉย ไม่อยู่ที่กายไม่ได้พิจารณากาย จิตนี่มันคอยแต่วุ่นวายแต่ภายนอกเนี่ย เนี่ยสิส่งไปข้างนอกตลอดเวลาเนี่ย แล้วก็ไปรับอารมณ์ภายนอกเข้ามาปรุงแต่งในจิตของเรานั้น บางครั้งไม่ใช่เรื่องของเราก็ชอบไปรับเรื่องราวต่างๆเอามาเก็บมาคิดปรุงแต่ง มันไม่ใช่เรื่องของเราแท้ๆเลยเราก็ยังไปรับมาเนี่ยเราจะเห็นว่า จิตยังไม่ฉลาดยังไม่มีปัญญา มันก็ทุกข์ขึ้นมาอีก ทุกข์เพราะ เราสร้างขึ้นมาเองเพราะเราไปรับมา โดยหลักธรรมแล้ว พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทุกคนย่อมมีกรรมเป็นของของตน ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วที่ทำกันมานี้ ถึงเวลามันก็ส่งผล เราไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขช่วยเหลืออะไรผู้อื่นได้ เพราะสิ่งที่เขาเป็นอยู่ ก็คือกรรมที่เขาทำมานั่นเอง นี่ให้เข้าใจแบบนี้ เพราะถ้าเราไปเก็บเอาเรื่องราวของผู้อื่นมาเก็บมาคิดมาปรุงมาแต่ง เรื่อง ที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้างสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เราเป็นกังวล ทั้งๆที่ก็ไม่ใช่เรื่องของเรา นี่คือเราขาด ขาดสติขาดปัญญา ไม่รู้จักแยกแยะ จิตก็วุ่นวายตลอดเวลา เพราะนั้นเมื่อการมาเรียนศึกษาธรรมะ ก็ต้องละทาง จิตภายนอกที่มันแลบไปวุ่นวายภายนอก เลิกส่งจิตออกนอก แล้วกลับมาเรียนรู้ตัวเอง แล้วเราจึงจะเข้าใจความจริงว่ากายนี้ ไม่ใช่ของเรา เพราะมันเปลี่ยนแปลงมาตลอดเวลาและก็เป็นทุกข์ตลอดเวลา แม้จิตนี้ก็เหมือนกัน จิตนี้ก็คิดปรุงแต่งในเรื่องราวตลอดเวลาไม่มีความสงบมีแต่ความวุ่นวาย แต่จิตนี้ เมื่อเรามาอบรม มาอบรม มาปฏิบัติภาวนา ตามแนวทางที่ครูบาอาจารย์แนะนำไป เมื่อเราเจริญไปตามแนวทางของพละห้าแล้ว อันนี้แหละมันจะเป็นหนทางที่จะทำให้เรา มีความสงบ สิ่งสำคัญก็คือ ต้องละความคิดที่เป็นอกุศลออกเสีย ความโกรธความเกลียดความอิจฉาริษยา การให้ร้ายผู้อื่น ความโลภความโกรธความหลงสิ่งหลายเหล่านี้ เป็นจิตที่เป็นอกุศล มันเป็นปรปักษ์กับการปฏิบัติ จิตจะไม่สามารถเข้าถึงความสงบได้ มันเป็นขยะในในจิตของเรา มันจะต้องเลิกละสิ่งเหล่านี้ออกเสีย แล้วหันเข้ามา เจริญ ศีลสมาธิปัญญา อันนี้ถึงจะเป็นหนทาง เหล็กปูทางจิตให้เข้าไปถึงความสงบและสว่างได้ นะเราต้องเคลียร์นะ เคลียร์จิตของเราเนี่ยที่มันคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ยพวกนี้ต้องเคลียร์ออกให้หมดเลย มันจะขวางใจเจ้าของอยู่ เราจะไปทำความสงบก็ทำไม่ได้มันจะคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีมันเป็นจิตที่เป็นอกุศล เมื่อใดที่จิตเราเป็นอกุศลแล้ว การปฏิบัติธรรมจะไม่ได้ผล มันจะขวางตลอดเวลา แต่เมื่อใดที่จิตเราวางได้ มีแต่เรื่องของกุศล คิดแต่เรื่องดีพูดแต่เรื่องดีทำแต่เรื่องดี อยู่ในพละห้ามีความภาคเพียรปฏิบัติ เมื่อนั้นแหละ จิตจะดำเนินไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เดี๋ยวก็อย่าไปเร่ง อย่าไปใจร้อนในการปฏิบัติธรรม ให้ค่อยเป็นค่อยไป อย่าไปตั้งเวลา อย่าไปคาดหวัง ให้ทำไปเรื่อยๆ นะ ความเพียรหมายความว่าเราทำไม่หยุด ทำทุกวัน ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุดอย่างนี้ไม่ได้ผล ให้ทำไปเรื่อยๆบ่อยๆเนืองๆ จิตเมื่อทำไปบ่อยๆเนืองๆแล้ว เขาจะพัฒนาไปเอง เมื่อจิตอกุศลไม่มีแล้วเนี่ยกุศลก็จะเกิดขึ้น ก็คือจิตก็จะเกิดความสงบ ตั้งมั่น แล้วก็จะรู้ความจริง แล้วก็จะบรรลุถึงธรรม ในกายในจิตของเรานี้ นะ วันนี้ก็ ให้เข้าใจว่าสิ่งที่มันขวางใจของเรานั้น ก็คือจิตของเราที่เป็นอกุศลนั่นเอง จิตวิญญาณนั่นเอง ก็ อธิบายให้เข้าใจ จะได้ เจริญก้าวหน้าในทางธรรมต่อไป วันนี้ก็ สมควรแก่เวลาก็ขออนุโมทนาให้ญาติโยม ให้มีธรรมจงบังเกิดขึ้นในจิตของเราทุกคนขอเจริญพร